โอ้เอ้ยอันเนี้ยชัดดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะหยิบขอรูป
เออต้องตั้งอย่างนี้เลย
เดี๋ยวขอรูปนึง
เอาตั้งเลยตั้งไทยเอาตั้งก่อนดีกว่าไหม
แล้วแล้วเอาใครไปนั่งเล่น
เอาตั้งเอาตั้งเอาตั้งนี้เออมัน
มีเหรียญป่ะเราก็เหรียญนั่งนั่ง
ไอ้มีเหรียญป่ะในตู้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจตูมระยองขณะนี้อยู่หลู่เส้นซอย ซอยสิบนะครับมุ่งหน้าบ้านฉางนะครับบริเวณคอสะพานไอยราไอยราอะไรนะ บ้านไร่ไอยรานะครับบ้านไร่ไอยรานะครับ มีอะไรเนี่ย มันคืออะไรครับเนี่ย เอาเอาเสียบปลั๊กเลยเสียบปลั๊กเลยผมจะหยอดหน่อยเสียบปลั๊กลากสายไฟมาได้ไหม อะไรมันคืออะไรอ่ะทำไมเอามาทิ้งข้างทางกันอย่างเงี้ยน่าเสียดายมีตังค์เปล่า ไปกินก๋วยเตี๋ยวหน่อย ค่าน้ำมันยังยังดี มันคืออะไรอ่ะ เอามาทิ้งทำไมใหม่ๆเลยอ่ะ
ได้นะ ยังไม่คุ้นคืนเลย
มัน อ๋อมีรถเกิดที่นาตะขวัญเกิดเหตุ อะไร
เอามีกุญแจด้วย
เอามาทิ้งกันมา มีตังค์เปล่าโอ๊ยอะไร
ไอ้เบอร์ที่ว่าเขาติดต่อมาอยู่ใน Google Chat ใช่ไหมครับ
แม่ ยังมี สิบบาทยังเหลือสิบบาทเอ้ย ได้แล้วยี่สิบบาทนี่ฮะ ตู้อะไรอ่ะผมไม่รู้จัก เดี๋ยวดูมันมีอะไรบ้าง
ถ้าใครรู้อะไรก็บอกเลยเราไม่รู้ว่าตู้อะไร
อะไร มีกระต่ายมีลิง มีอะไรอีกอ่ะ ทิ้งเต็มเลยข้างทาง อะไรอ่ะ ตรงนี้ เขาเรียกตู้อะไรครับผม
คาอยู่นั้นเยอะนี่หว่า
เขาเรียกอะไรฮะตู้กับข้าวนะฮะ
ประมาณนั้นนะครับ
ตู้กับข้าวเขาเอาตู้กับข้าวมาทิ้งไว้ข้างทาง
เพราะเราไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยมันคืออะไร
เออ เนี่ยระยอง นะครับทำไมเขาไม่เก็บในโกดังอ่ะ
มันล้นครับ
มันต้องอยู่ในโกดังนะ
มัน
ของแบบเนี้ย
กระดัง
ผมได้ตังค์ยี่สิบบาท
อ่ามีนี่ยี่สิบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนยี่สิบ
นี่อยู่นี่
เออนี่ยี่โอ้ยเอ้ย
เอาไปนึก
โอ้โหได้แล้วค่าน้ำนี่ฮะ
เอา นักเรียนศึกษาเลยเนี่ยปั๊มพวกเนี้ยมอเตอร์เนี่ย
เผาทิ้งเลยพี่ <laughs> มีคนบอกเผาทิ้งเลย เนี่ยตัวแพร่เชื้อหรือเปล่าเนี่ย
ของกลางก็มันไม่มีคนไม่มีเจ้าของ
เนี่ย แต่ในตู้นี้มันมีตังค์นะเนี่ยมันมีตังค์ด้วยเนี่ยมันคือตู้อะไรแล้วรีบเอามาทำอะไรตรงนี้อะไรนะ คืออะไรอะไรไม่เข้าใจ
เนี่ย อยู่ไม่มีตำรวจเห็นเนี่ย
ใครก็ได้โทรให้ผมหน่อยเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของป่ะให้โทรมาเอาหน่อยครับเนี่ยครับ โทรให้นิดนึงได้ไหมฮะเนี่ยฮะ เพื่อนๆแฟนเพจปักหมุดเบอร์โทรให้หน่อยครับ เนี่ยของเขาถูกขโมยแล้วมาทิ้งไว้แน่ๆ